ครับสวัสดีครับนี่เจมาครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาหน้า LG นะครับมีปัญหาไม่เดรนน้ำทิ้งนะครับ โอเค LG ฝาบนนะครับ มองเห็นแล้วกันครับนะ รุ่น 11 กิโลรุ่นก็ WF-T1176TD นะครับ หน้าตาประมาณนี้ ตอนนี้น้ำยังขังอยู่เลยครับ นี่นะเห็น โอเคเปิดเครื่องแล้วกัน แล้วเรากดน้ำเข้า ดูซิ ช่างผ้าอะไรได้ไหม อ๋อขึ้นว่า F อย่างเดียวเลย อ๋อต้องเปิดวาล์วน้ำ โอเคน้ำเข้าได้นะครับ กดปิดกัน โอเค เปิด ใส่ปันมานะครับ แล้วก็กดเริ่มสตาร์ท เวลาขึ้น14 นาที น้ำไม่ออกไม่อะไรเลยนะ เงียบนะ โอเคต้องแกะดูด้านหลังแล้วล่ะ ดูว่ามอเตอร์เดนดึงหรือเปล่านะ โอเคครับแกะฝาด้านหลังนะ น้ำยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มอเตอร์ก็ไม่ยินเสียงเลยนะ เดี๋ยวลองใช้มือเด่นน้ำดู กดนี่นะฮะ ก็ไม่ออกเลยนะ ต้องหาไขควงดันดูนะฮะ ไขควงดันดูนะฮะกลัวโดนมือ จะได้ดันได้ลึกๆนะครับ ดันก็น้ำไม่ไหลเลย นี่ไม่มีน้ำนะ มอเตอร์เดนก็ไม่ทำนะเงียบ น้ำขังสนิทเลย ตามหลักกฎมันต้องออกบ้างนะ เงียบสนิท น้ำไม่ออกเลยมอเตอร์เดนไม่ออก ตันในถังแล้วนะ มอเตอร์ก็ไม่ทำ ปิดเครื่องกันยกฝาขึ้นก็ยังไม่ตัดเลย ใช้แกะถาดดูกัน มีอะไรอุดตันแล้วนะ หรือว่าวงจรมีปัญหา เป็นแกะบอร์ดของมันนะครับ ต้องมาเช็คแรงไฟนะครับ ที่ไปมอเตอร์เดนนะครับ เทียบน้ำเงินนี่นะ สีน้ำเงินนะครับ236 โวลต์มีนะฮะสีเหลือง235 36 โวลต์เหมือนกันสีดำ โอเค ไฟก็มีจ่ายไปนะ ถึงมอเตอร์ไม่หมุนนะครับมอเตอร์เดนไม่หมุนเดี๋ยวลองปิดอีกที เปิดนะครับ สั่งปันมา เสียงมอเตอร์เดนมันจะทำดังตึกอยู่นะ แต่ก็น้ำไม่ออก โอเค ต้องรื้อฝา ถังซักดูแล้วล่ะครับ ใส่ถังเข้าล็อกกัน ถอดปลั๊กก่อนกลัวไฟโดดนะครับ ตอนนี้มีน้ำค้างอยู่นะ ต้องงัดนะ โอเค ถอดฝาทาดู ลองงัดฝาก็ไม่อยากออกนะครับ แช่น้ำอยู่นานแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกัน ออกก็ต้องออกด้านล่างนะ ลองกดตัวนี้ดูอีกที ลองกดพยายามจะออกอยู่นะครับ ก็ไม่ออกคงใส่ต้องถอด ต้องเอียงขาแล้วถอดออกแล้วงานนี้ มีทางเดียว ออกบนไม่ได้ออกล่างนะครับ โอเค ต้องนอนออกแล้วครับ โอเคมอเตอร์เด่นนี่นะ3สาย เหลืองชมพูอ๋อนี่ชมพู แต่ข้างบนเป็นน้ำเงินนะ นี่นะ โอเคนี่คงต้องถอดมอเตอร์เดนนี่ออกก่อน น่าจะอุดตันตรงนี้อยู่ โอเคต้องนี่ออกนะครับ มอเตอร์ยังไม่ออกเลยเมื่อกี้ลื่นก่อน กระมังรองนะ โอเคทำอะไรออกนี้กัน น้ำออกก่อนจะได้นอนเครื่องซักผ้าลงได้ โอเค ปลอดภัยแน่นอนที่เทกระจาดไปที โอเคน้ำออกนะครับ อาจจะมีค้างหน่อยในทาง มอเตอร์เดนออกกันนะครับ งั้นจะออกลำบาก โอเคถอดมอเตอร์เดนออกมานะครับ เป็น3ขานะรุ่นนี้ต้องใช้บล็อกนะครับเบอร์8ออก บางตัวแน่นนะครับ4แฉกขันไม่ออก ยางออก ตันเยอะอยู่นะครับ ดำปีเลย ลงยานี่ ต้องล้างดูก่อน ตัวนี้ต้องเทสอีกทีเสียหรือไม่เสียนะครับ เมื่อกี้มือกดยังไม่ไหลเลย แปรงสีฟันนะล้างทำความสะอาด โอเคถ้าที่ล้างได้นะครับยางนี่ก็ล้าง ให้สะอาดนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เตรียมประกอบเข้าไปครับ เทสดูอีกทีนะครับ โอเคหมุน ฝาล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่มอเตอร์เข้าไปนะครับตัวนี้สำคัญ ตัวนี้ใส่เข้าล็อกนะครับ จะมีล็อกอยู่ล็อกทั้งสายไฟล็อกทั้ง ตัวนี้นะครับส่วนมากชอบใส่ผิดกันเยอะนะครับ ใส่ผิดน้ำจะเด็นออกตลอดนะครับเดี๋ยว โอเคท่านี้แหละ ก็3ตัว โอเค กระบอกขันให้แน่นแล้วก็เสียบสายไฟนะครับ เสียบไปเลยก็ได้กันเดี๋ยวลืม โอเคขันแป๊บหนึ่ง เปิดที่ครับ ลองได้ไหม โอเค ถังหมุน เอ้ยถาดซักหมด โอเคถังไม่หมุน โอเค นี่มอเตอร์เดนมีปัญหาด้วยนะครับ ดึงไม่สุดนะ โอเคเดี๋ยวน้ำเข้าดูกัน น้ำเข้าหน่อยแล้วลองเดนน้ำดูนะ โอเคเข้าหน่อยหนึ่งพอ กดหยุด กดออฟ กดเปิด ปั่นมา ดูสิ ออกได้ไหม น่าจะไม่ออกนะ มือช่วยแล้วล่ะ จะดูว่าถังหมุนได้หรือเปล่าเดี๋ยว ดึงไม่สุดไม่ดึงเลยเนี่ย อะไรวะ ทำไมมัน กดเหมือนน้ำไม่ออกเลย สีน้อยน้ำก็มี เปิดด้วยนะปิดสั่งปิดแล้วก็ยังเปิดอยู่ ไม่ออก โอเคเสร็จต้องไปบอกมอเตอร์เดนใหม่เดี๋ยวดูอะไรในกระเป๋ากัน เดนไม่ดึงด้วย โอเคยังไงเสนอลูกค้ากัน ตัวนี้มีปัญหานี้ด้วยนะครับน้ำเข้าด้วย ตัวกรองไม่มีเลย น้ำเข้าไหลตลอดนะครับ ต้องคอยปิดก๊อกไว้นะครับเปิดแล้วมันจะ เวลาหยุดเครื่องแล้วมีปัญหาด้วย เป็น2อาการนะนะ ซีลีนอยก็มีปัญหานะต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบคู่นะครับ ซ่อมก็เวลาใช้เลิกใช้ต้องปิดก๊อกไว้ งั้นน้ำไหลเข้าเครื่องหยดติ่งๆโอเคยังไงเสนอราคาลูกค้าดูก่อนครับ